ปูดิดูเนื้อปู
อร่อยมาก
ทั้งหมดนี้คือเครื่องเคียงท้าทายอำนาจมืด มาหาดใหญ่ทั้งทีต้องให้สาวฝรั่งของเราได้ลองกินไก่ทอดหาดใหญ่ ตอนแรกแบบเฮ้ยจับยังไงไก่ใช้มือกินมันจะยังไงมันตอนนี้ก็คือดูท่าจับ yeah ฮะ Good morning ทุกคนนะที่แปลว่า Good morning จริงๆ เช้าโคตรๆตอนนี้นะคะมาถ้ามาไทยรอบนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดใหญ่ค่ะ เราจะเริ่มวันด้วยการหาอาหารเช้ากินเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยคิดต่อว่าเราจะกลับไปนอนต่อหรือเราจะอะไรก่อนที่เราจะไปมื้อถัดๆไป และมื้อเช้าในวันนี้ที่จะต้องมาตอนนี้ก็คือเปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 11 โมงสิริแต่เตียมนะคะ เป็นร้านติ่มซำเนอะจริงๆนะถ้าพูดถึงติ่มซำของที่หาดใหญ่เนี่ยคนก็จะไปแบบโชคดีแต่เตียม หรือว่ามีกุ๊กชัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้พิดได้วาร์ปมาจากเพื่อนชาว local ท่านหนึ่ง อีกหนึ่งร้านเก่าแก่ที่ชาว local เขาก็จะมากัน แล้วพอมาเนี่ยก็คนไม่ได้เยอะเกินไม่ได้ต้องต่อคิวไม่ต้องอะไรเหมือนร้านอื่นๆนะ เดี๋ยวลองมาดูว่าอันเนี้ยมันจะแบบสู้ร้าน mass อื่นๆได้ไหมนะคะแล้วมาท่าเนี่ยจะอะไรยังไง เจอแน่หาดใหญ่ครั้งแรกของน้องสาวชาวเน็ตของเราไปจ้า
เรื่องอะไรหยิบตั้งโต๊ะนี้เลยฮะ
อ๋อได้หยิบได้เลยเหรอคะ เดี๋ยวขออธิบายให้เพื่อนฟังก่อน <laughs> เพื่อนจะยังงง So that's like it's like a typical like breakfast.
Right.
Like I'm sure you had dim sum before in London.
I don't think I did.
อ้าวติ่มซำแรกของน้องสาวที่ประเทศไทย ไม่ใช่ที่แค่ที่ประเทศไทยคือเกิดมาไม่เคยกินติ่มซำโอเค So how it works is you pick what you want to eat. Don't eat it yet because it's not cooked. You pick it out on the side and they're gonna steam it with those things.
Oh, right. Oh, okay. Right.
Yeah.
เย้แล้วที่ลอนดอนนะ4 ปอนด์3 ปอนด์
ใช่อันละ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อัน นี้อันละ22 บาท ถูกมาก
<gasps>
very cheap.
This is like 40 pence each. Which one do you think is my favorite?
I think it's gonna be the orange one.
Yay!
Wow. This one?
Yeah, that one. เอาว่ะน้องสาวชาวเน็ตเลือกอันนี้เพราะว่าดูน่ารัก อุ้ยได้เยอะมาก
Wow.
Let's see, that's how they're doing it. So they like put it in this little steamer.
That's so cool.
Then they stack it up like that. And they'll put it on like a steamer that.
And they put a number on top to know which order is what.
Yeah. ใช่เห็นไหมแล้วมันก็จะเป็นสิ่งนี้
Wow.
Welcome to หาดใหญ่ <laughs> So cool. Okay, let's go. I can see it.
Okay.
I have a silly question. Which way is up?
Yes. Huh?
Which way is up and which way is down? Is that...
Oh, so you see the little H up there.
Oh, okay, so that's the top. <laughs> Okay.
Yeah, so that you eat off that side.
Okay, thanks. Wait, what? Which side?
That side.
Okay. Thank you. <laughs>
Ma, I'm gonna eat this one first.
Okay.
คือน้องคนนี้ I mean, normally I just dip everything together.
Okay, so you just dip it in both?
มันก็เดี๋ยว
อืม
โอ้ย
จมูกบาน
จมูกบานแปลว่า
อร่อยจริง
Hmm.
อืม
โอ้
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
Mm.
Which one is เผ็ดไม่น่าใช่อันนี้
ไม่
<laughs> น่าจะเป็นซอส
น่าจะนี่
Could be the sauce. You can try this. This is like classic one. It's like ชูไหม <laughs> แล้วคือในความเผ็ดอ่ะ
Oh no.
ก็ทำ
<laughs> Oh no.
หล่นลงไปในน้ำส้มไปเลยสิ
How's that spicy? <laughs> Because you put all the thing. อุ้ยจริงเหรอ
เอาที่หยิบมาที่บอกว่าน่ารักจังอันนี้
Ah, it's cute. Yes.
Okay, let's see. I wouldn't pick this one normally, but I'll try. You've had it before.
No. <laughs>
ทำล่วงทุกจังหวะ Yeah, so we got more.
Mm, I noticed.
You ate everything already?
Yeah.
How does it taste?
Bitter. <laughs>
<gasps> That means it's a correct vegetable. มันขม แต่มันขมนิดๆ ไม่ขมเวอร์อะเฮ้ยอร่อย สิ่งนี้ที่น้องสาวชาวเน็ตหยิบมา มันคืออะไร
อร่อย
อร่อยเหรอ
อืมอร่อยมาก
So what is it? Yeah.
But this tastes more like dumpling.
Oh ข้างในมันคือเป็นหมูไหม
ข้างในเป็นไส้เห็ดหอม
อ๋อเหรอ เป็นเห็ดเหรอ
เอออร่อย
เหมือนเป็นแบบเต้าหู้ปลา ซึ่งอาจจะผิดทั้งหมดนะคะ อาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ แต่ว่ารสชาติมันประมาณนั้น ก็คือเอออร่อย อร่อยทุกอย่างเลยนะ ที่เอามาเนี่ย มีนี้ด้วยดูน้องปูดิ ดูเนื้อปู เกินเรื่องปะ
<laughs> What is that?
It's a bun.
Oh.
And then you can just eat it just like that. Don't dip. It's a steamed bun. ซาลาเปา So that's pork. And then we can keep the cream one for later. เอากระดาษออกก่อนจากซาลาเปา เออตรงอันนี้มันคืออะไรอะ
แค่กึ๋น
อะไรสักอย่างห่อฟองเต้าหู้อย่างนี้ใช่ไหมอุ้ยอร่อยอ่ะ
อืมแป้งเยอะ
Mm.
อร่อยเนาะ
Mm.
เดี๋ยว
อร่อย I think that's my favorite.
เดี๋ยว
Mm-hmm.
จะเป็นเด็กโอนแหละชอบของทอดและมีสิ่งนี้ทุกคนที่คนข้างหน้าเขาสั่งมาให้เราไม่รู้เลยว่าคืออะไร หน้าตามันเหมือนคล้ายๆสีมันเหมือนบ๊ะจ่างอะ
Oh my god, what the hell?
ฝน รักมนุษย์คนไทยทุกคนก็คือนั่งข้างทางกินต่อแบบไม่สนใจอะไร
Wait, that's crazy.
ไม่เคยนั่งกินข้าวกลางสายฝน
That's good.
ยะ คือข้าวอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่อร่อยดีเหมือนข้าวอบเห็ดหอมข้าวเหนียวอะไรสักอย่างเมื่อกี้พี่แพรบอกนะคะขออนุญาตจบการรายงานจากร้านสิริแต่เตรียมแต่เพียงเท่านี้นะคะขออนุญาตไปกินก่อนตอนแรกว่าจะกินนิดหน่อยมื้อเช้านิดหน่อยเท่ากับอะไรอ่ะเอาอะไรมานิดหน่อยก่อนหน้าสดออกมาจากเตียงเพื่อที่จะแบบออกมากินข้าวเช้านิดหน่อยแล้วเดี๋ยวกลับไปแต่งตัวแล้วเราค่อยออกไป
Mm.
explore หาดใหญ่กันนะคะตอนนี้ไม่รู้อะไรจะเป็นไปได้บ้าง โอเคกลับมาแล้วทุกคน ตอนแรกว่าจะตื่นไปแบบหน้าสดไปกินแป๊บนึงจะกลับมางีบปรากฏว่าไม่ได้กินแป๊บหนึ่งเพราะว่าสั่งมาเยอะมากแม่ วันนี้อากาศภาคใต้ก็คือมีความแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะภาคใต้อะฝน8แดด4อะไร
พูดให้ถูกนะ
ฝน8แดด4นะคะสมเป็นประเทศไทยมากคือจังหวะหนึ่งฝนจะตกสู้ลงมาเลยเสร็จแล้วอีกพักหนึ่งก็คือแดดออกเลยประเทศไทยอยู่ๆก็จะรับบทนางลอนดอนนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะประเทศไทยหรือลอนดอนจะแดดแรงอะไรยังไงขนาดไหนเราสามารถปกป้องผิวเราด้วยเซรั่มตัวใหม่ของ La Roche-Posay นะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราคลิปนี้เนาะ La Roche-Posay Mela B3 เซรั่มที่มี Melasyl นะคะเป็นโมเลกุลเอกสิทธิ์ที่มีเฉพาะ La Roche-Posay เลยวิจัยมากว่า18ปีคุณแม่
18! That's crazy.
<laughs>
18 years?
Yeah แล้วก็คือมี ingredient สุดปังต่างๆ ในการลบเลือนจุดด่างดำนะคะ niacinamide 10%นะคะ แล้วก็ในส่วนของ carnosine ด้วย ซึ่งฉันจะบอกความลับจักรวาลให้นะว่าฉันรอมานานแล้วที่ฉันจะได้ขายตัวนี้ เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่พีทไปงาน La Roche-Posay ปลายปีที่แล้วทุกคนในงานอีเวนท์ที่เป็นแบบของ Headquarter ใหญ่ที่ฝรั่งเศสอ่ะเขามีเปิดตัวเซรั่มตัวนี้นวัตกรรมตัวนี้ ถ้าใครจำได้ตอนนั้นเรารับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์แลบเอยใดตอนที่เขาพูดถึงโมเลกุลตัวนี้ ซึ่งมันแบบมันจึ้งมาก Melasyl แล้วเขาเขียนว่าอะไร patented สอนศัพท์เลย patent เขาเป็นโมเลกุลพิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะของ La Roche-Posay ที่ไปงานเนี่ยพี่ต้องเซ็นสัญญาไม่สามารถพูดถึงสิ่งนี้ให้กับใครได้หรือว่าจะถ่ายมาออกสื่อทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นฉันรอมานานแล้ว ดีใจมากนะคะ ที่ในที่สุดตัวนี้ก็ออกมาแล้วก็ launch ให้ทุกคนได้ใช้กันเนาะน้องคนนี้เนี่ยจะช่วยจัดการปัญหาจุดด่างดำนะคะ ฝ้าแดดรอยดำจุดด่างดำสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ คือพี่เคยใช้รุ่นที่เขาเป็น niacinamide ตัวสีม่วงได้แหละอีรุ่น niacinamide ตัวก่อนหน้านี้อันนั้นก็คือชอบทุกวันนี้สตีเฟนก็ยังใช้อยู่ตลอด and it smells good.
It smells amazing. I could sniff it the whole day. <laughs> No, Seriously?
ค่ะเราจ้างคนนี้เท่าไหร่ทำไมอวยขนาดเนี้ยทุกคนฉันจะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะเราก็จะไม่ได้รู้สึกมีปัญหาฝ้าหรืออะไรแต่พอแบบเริ่มแก่ตัวมาเราก็จะเริ่มต้องการสิ่งนี้มากขึ้นเวลาที่เราผิวไม่สม่ำเสมอมีจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้คอนซีลเลอร์ใช้ makeup อะไรอย่างเงี้ยกลบแต่ว่าชีวิตเรามันจะดีกว่าไหมถ้าแบบมันแก้มาตั้งแต่ต้นตอเลยแก้ไขปัญหาที่แบบลึกไปจนถึงแบบลดการเกิดซ้ำขอบคุณ La Roche-Posay อีกครั้งไป support นางกันแบรนด์ดีๆเพื่อสกินแคร์ดีๆของ เรา
The face, there's something different about it.
เริ่มเลยเหรอ เอฟเฟกก็คือ take ผลทันทีแต่ว่าสิ่งหนึ่งของเซรั่มซีรีส์สีม่วงของ La Roche ขออนุญาตรีวิวตามความจริงนะคะลูกค้าเนื้อภาพรวมอ่ะค่อนข้างบางเบาคือสำหรับคนที่แบบไม่อยากใช้หลายตัวอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าใช้ตัวเนี้ยก็คืออยู่เลยพี่รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยคือมันไม่ได้หนักเกินแต่ว่าเขาก็จะมี texture ของเขาอยู่ที่เราต้องเกลี่ยช่วยน้องเกลี่ยนิดนึงเพื่อให้แบบว่ามัน smooth ไปกับผิวแต่นอกนั้นคือเลิศคือโอเคหมดผลข้างเคียงของการคุยไปแต่งหน้าไปก็คืออะไรคือลืมทากันแดดอ๋อใช่ค่ะและเป็นกันแดดของ La Roche-Posay ที่ไม่ได้จ่ายเรานะคะเพราะว่าใช้อยู่จริงๆเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราลุยกันต่อดีกว่าสาวฝรั่งในหาดใหญ่ครั้งแรกจะเป็นยังไงและอาหารใต้ครั้งแรกของมาทาจะเป็นอย่างไรไปดูกันฮะว่าเราจะไปไหนกันบ้างเย้เฮ้ยทะเล มาจ้าทะเล
เธออันนี้น่าจะเป็นทะเลสาบนะไม่ใช่ทะเล
เอาหรอไม่ใช่ทะเลหรอเผื่อในกล้องไม่รู้นะคะกำลังไลฟ์อยู่กำลังถามเพื่อนๆอยู่ว่าสิ่งนี้คืออะไรอ๋อมันคือทะเลสาบเหรอทุกคน confirm ว่าเป็นทะเลสาบ It's a lake
อ๋อ
So white, it's beautiful.
มาท่าก็คือ
เออ
happy นะถึงแล้วหรือเปล่าวะ
จอดได้สิ
ทุกคนเราจอดข้างทางอย่างนี้เลยได้ปะพื้นที่บังคับล้อมึงอ่านก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้เปล่าเปล่า
แปลว่าไม่ได้
แวะเข้ามาดูเฉย
ออกแบบเขามาจอดอ่านป้ายถึงโอทาวย่านเมืองเก่าของตัวเมืองสงขลาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวว่าแต่มาถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเลยฉันเนี่ยแหละก็นักท่องเที่ยวเช่นกันนะจ๊ะมีความน่ารัก aesthetic เอสตาใจ และนี่คือร้านที่เราจะมากินกันเป็นร้านต่อไปในถนนนางงามนะคะ
ๆเจ้าแรกต้นตำรับในสงขลา
ซาลาเปา หมดแล้วค่ะบอกฉันทีว่าเราไม่ได้จะมากินซาลาเปา มาค่ะคุณพี่
Mm,
นี่ไง
that's really sweet.
You try this one น้ำกระเจี๊ยบ This one is like Steven's favorite-ish. Like when he's here, like he normally have it. น้ำกระเจี๊ยบเป็นไง No.
It's bitter and sour.
Yeah.
Try this. ชาดำเย็นเย็น
That's so good.
ข้าวสตูแต่ของสงขลาแต่น้ำมันแบบมันใสมากคือถ้าเทียบกับสตูที่เป็นของฝรั่งอะสตูฝรั่งมันก็จะเข้มมันจะหนากว่านี้อันนี้เมื่อกี้เห็นที่เขาทำก็คือเขามีน้ำอยู่เหมือนเป็นน้ำซุปของเขาเคี่ยวๆอยู่แล้วก็แบบเป็นหั่นเป็นเนื้อเป็นอะไรมาลงแล้วเขาก็ราดซุปลงไปอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้มาหาถามแล้วกินกับข้าวต้องยังไงเอาข้าวใส่ลงไปเลยไหมทำได้เนี่ย I think like that would be good as well. As a Thai, we like put that onto rice, but you can eat it however you want, I think. You like it?
It's nice. It's salty, but like not too salty.
อันนี้หอมมาก
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆนัวๆเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยอ่ะกึ่งตรงกลางระหว่างน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มขาหมูอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามาแบบหาดใหญ่หรือสงขลาอะไรเงี้ยเราจะเห็นแบบหลายๆร้านเนาะเขาจะใช้ชื่อแบบกุ๊กนี่กุ๊กนั่นร้านกุ๊กอะไรอย่างเงี้ยใดๆเนี้ยคือสมัยก่อนเหมือนหาดใหญ่หรือตรงสงขลาอย่างเงี้ยเขาเป็นเมืองท่าเนาะก็จะมีแบบมีเรือมีอะไรอย่างเงี้ยจากแบบต่างประเทศมาแล้วมันก็จะมีคนท้องที่เนี่ยที่เขาไปทำงานเป็นกุ๊กอยู่บนเรือทำงานแบบเป็นทำอาหารให้ทหารฝรั่งทำอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยจะได้สูตรอาหารฝรั่งมามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อกอลักในสมัยนั้นที่ก็ทำงานเป็นกุ๊กถูกปะแล้วเขาก็เอาสูตรสตูเนี่ยมาให้กับโกยาวซึ่งร้านนี้เป็นของโกยาวโกยาวอ่ะได้สูตรมาแล้วก็เหมือนในสมัยนั้นข้าวของใดๆมันก็หายากเนาะเขาก็จะทำสตูแบบฝรั่งไปเลยซะทีเดียวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใช้แบบอาจจะมีเครื่องเทศจากมาเลเครื่องเทศจากประเทศแบบจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยเอามาผสมแล้วก็อาจจะมีใช้กะทิจากไทยหรืออะไรใดๆก็คือปรับจากสตูแบบฝรั่งเนี่ยให้กลายมาเป็นสตูสไตล์ของสงขลาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกินง่ายขึ้นมีความเบาขึ้นคือทำแล้วก็กินกับข้าวบวกด้วยความพริกกระเทียมอันนี้ที่มันเลิศที่สุดก็เลยได้มาเป็นเมนูสิ่งนี้ที่กลายเป็นใครไปใครมาแถวสงขลาก็ต้องแวะมาทานกันนะคะเปิดมาก็เลิศแล้วทุกคนถนนนางงามของแท้เวอร์เพิ่งเช็คบิลทุกคนเดี๋ยวให้มาท้าทายดีกว่าว่าเรากินไปตรงนี้นะกินข้าวสตู2จานนะจ๊ะแล้วก็มีน้ำกันคนละแก้วนะคะเท่าไหร่
ยาว
14 pounds?
It's 5 pound.
<laughs> Jesus. Including the drinks.
Yeah, everything. The whole
Including the drinks?
drinks as well, everything. 240 บาทเนาะเมื่อกี้
ใช่200
That's like the price for the drink.
ใช่ ราคานี้จริงๆแล้วที่ลอนดอนน่าจะได้เนี่ย ได้น้ำเก๊กฮวยแก้วหนึ่งพอดีคิดว่ามันเป็นความมหัศจรรย์มากของอาหารไทยเอาจริงๆนะที่แบบว่าต่อให้เราจะเอาเมนูที่ adapt มาจากฝรั่งมาใช่ไหมเราเก่งมากเรื่องหา combo ของเคียงที่มันทำให้แบบชูรสชาติอย่างเช่นอันเมื่อกี้แล้วกับแบบพริกกระเทียมอะไรนั้นคือแบบทำให้ทุกอย่างแบบ elevate ขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลยอะคือมันเลิศมากเลยฉันชอบอีสิ่งนั้นมากคือฉันอยากจะแบบเอาถ้วยอะตักออกมาจากโอ่งแล้วจากโอ่งแล้วเอาถ้วยเนี้ยคืนให้คุณป้าตลกมากเมื่อกี้คือมีอย่างหนึ่งคือมาท้าเห็นตรงข้างกำแพงเนี่ยแขวนรูปรับปริญญาใดๆแล้วมาท้าก็ถามว่าทำไมทุกคนถึงทำท่าเดียวกัน
Yeah. It looks very like aesthetically pleasing because they were all like right next to each other.
เพราะ เราทุกคนเพราะว่าทุกคนทำท่า เดียวกัน
Just a different person, you know?
แล้ว วางต่อกัน Yes, because like in the UK when you're graduated, you hold that shit and then you do like alone picture,
Yeah.
like that, like
Yeah, exactly.
เดี๋ยวพอปขึ้นมาให้อาหน้าพีตอนเรียนจบที่อังกฤษก็เป็นรูปเนี้ยสตีเฟนเป็นอย่างเงี้ยเออแต่ว่าของเรามันเป็นแบบอย่างนี้เป็นรูปคู่นะคะ ก็เลยอธิบายว่าอ๋อของเราเนี่ยเรารับปริญญาจากแบบว่า Royal Family นะเอยใดแล้วมาท้าก็เลยถามว่าโหแล้วมันต้องใช้เวลานานขนาดไหน ก็เลยบอกว่านานมากค่ะ What? Oh yeah. Everything looks aesthetic.
It does.
ทุกอย่างดูเป็นแบบเมืองเก่าในหนังวอง ไอติมโอ่งต่อจ้า มันคือไอติมอะไรคะไอติมกะทิเหรอ
ใช่
Base. Thank you ขอบคุณค่ะ เฮ้ย
This is so cute.
Have you had this before?
No, this looks so cool.
<laughs>
Look at this.
ลองเลยค่ะคุณนะ ยังไง
Mm,
เหรออย่างไร ยังไง
this is so good. อร่อยมาก
คือพีทเคยกินไอติมโอ่งแต่ว่าครั้งที่เราพีทไม่ได้เลือกกินแบบโรยไข่เพราะใจไม่กล้าพอ แต่วันนี้เราต้องกล้าแล้วล่ะ I don't know what to make of it.
You want more?
มันมันนัวๆไหม
อ่ะอ๋อได้กินไข่แล้ว จะเป็นแบบว่าไอติมที่มีความมันๆ คือพอมันคลุกรวมกันมันเลยเลิศพอดีนะ
Are you still confused?
I am still confused คือใช่
<laughs>
confused เป็นคำที่ถูกต้องแล้วว่าดิฉันรู้สึกงงจริงๆตอนนี้ You like it?
Mm-hmm. อร่อย
น้องเขาโดนตกแล้วค่ะ
Why does everything look so beautiful?
<laughs>
So beautiful.
Yeah. ทุกคนคะ เราพบกับยูนิคอร์นค่ะ If you ever dream of riding a unicorn, here's a unicorn. Too hot to have a fringe.
So you become a unicorn.
Yeah, too hot to have a fringe. คนนี้มีชื่อไหมคะ
มีครับ น้ำสิง
น้ำสิง
ตัวผู้ครับตัวผู้
It's a he.
Is it he?
Yeah, that's the mermaid. เดี๋ยวต้องบอกตำนานการจับนมนางเงือกก่อน Like, if you're touching her boobs, you'll one day get a girlfriend from this town. You รบกวนใครที่เคยทำแล้วช่วยรีวิว
Them!
ช็อกคนนี้เจอ monkey ลิง
I've never seen a monkey like outside of the zoo.
<gasps> They're aggressive though.
Are they?
They'll take food off your hand. They could bite you off as well.
Seriously?
They're gonna jump on a car and try to get food off you.
No. Is it like from that one movie where they like took over the world?
No, it's true.
<laughs>
เรื่องจริง
Oh my god, he has a little monkey under his stomach.
Yeah, baby. It's a
That's a baby and a mom.
her baby.
บ้านนี้จบละ สิ้นละบ้านเนี้ย doom. The monkey start to invade that fucking house now. อ่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปป้ายหน้านะ จริงๆอ่ะคือเป็นแบบอีกหนึ่งมื้อที่เฝ้ารอ แต่ก็ไม่รู้จะไปทันไหม เพราะว่าเราแบบตะตองตอยอ่ะ แต่ก็เดี๋ยวลองดูนะคะป้ายหน้าขนมจีนป้าชื่น ถ้าเรามีแต้มบุญมากพอรอบนี้เราจะได้กินนะคะ แต่ถ้าไม่ก็ค่อยว่ากันข้างหน้า อ่ะทุกคนสรุปว่าถึงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงป้าชื่นนะคะ เพราะว่าป้าชื่นน่าจะไม่ทันละปิด ก็เลยมาโผล่ที่ร้านนี้นะคะ คือขนมจีนคลองเตยครั้งที่แล้วพี่บอลพามาแล้วพี่ชอบมาก
จะตักเป็นถ้วยก็ได้หรือเอาเส้นอ๋อ
โอเค
เอาน้ำยากะทิ เอาไตปลา น้ำพริก
So basically it's like the rice noodle
Right.
with different soup, and then this is like the one that's specific for the south. These ทั้งหมดนี้คือเครื่องเคียง อันนี้คือกุ้งทอดซึ่งอร่อยมาก ซึ่งไม่ได้เป็นท็อปปิ้งแต่ว่าเหมือนคนที่หาดใหญ่เขากินแบบของทอดกับขนมจีนกันอะไรประมาณเนี้ย
เหมือน add โปรตีนเข้าไปไหม
เออไม่แน่ใจเลยแต่ว่าแบบเหมือนอย่างเงี้ยก็จะมีไก่ทอดเอาไว้กินคู่กันอะไรประมาณเนี้ย กุ้งนี่คืออะไรคะ กุ้งหวานนะ So it's like prawns boiled with honey.
Wow.
ถึงเวลาท้าทายอำนาจมืด คือสิ่งที่แบบต่างชาติเขาจัดอันดับว่าแบบเป็นหนึ่งในอาหารยอดแย่หรืออะไรเงี้ย ซึ่งแบบชาวไทยต่างลุกฮือเท้าเอวว่าแบบแล้วกูต้องกินชีสบ่มให้เหม็นแบบมึงไหมถึงจะดี หรืออะไรชาวไทยเรารักสงบแต่ถึงรบก็คือพร้อมฟาดซึ่งพีทอะไม่รู้เลยอะว่ามาท่าจะเรียกยังไง เพราะว่ามาท่าเป็นคนแบบหนึ่งคือไม่สามารถ take ความเผ็ดในซุปได้เท่าไหร่สองคือไม่ค่อยชอบอะไรปลาปลา So this one you could eat it with like rice or with the noodle, but
Right.
it's quite a distinct dish.
Okay.
You could
<laughs> I hate you. <laughs> Spicy. Oh my god. <clears throat>
rice or something. เฮ้ย มันไม่คาว แล้วมันอร่อยอ่ะ เผ็ดมาก แบบเผ็ดแบบอาหารใต้ของแท้
It's like not the spiciness I'm used to.
Yeah, it's different, isn't it?
It's weird, yeah, it's.
It's called southern. Have a bite of the food and then eat the leaf following. กินแต่ใบไปแล้วเหรอ
I just bit it. <laughs>
<laughs> Eat your food and then bite following. You don't get it, do you?
I don't understand you. How do you not get dumplings <laughs> and tomatoes, but you get eating a raw leaf?
อ่ะ
กินผักไงกูไม่ได้กินใบไม้ไง
How does that make any sense?
อุ้ยอร่อยมากอ่ะ
Is it?
ใช่ไหมแกงไตปลาอร่อยมาก
Let me try a little bit with the noodles.
But what do you think about the taste other than the spicy?
Not my <laughs> favorite. I don't think it deserves like the ranking of the worst food in the world. It's not bad at all. It's just like very salty. <laughs> And the bamboo is really nice too.
Yeah?
It's good.
Okay. อร่อยแต่ว่าแกงกะทิของภาคใต้มันจะไม่เป็นสีส้มเนาะใช่ไหมเพราะแกงกะทิภาคกลางมันจะเป็นสีส้ม แต่ว่าของที่ภาคใต้เขาจะเป็นแบบสีเหลืองอย่างไร
I like that one. Ooh, อร่อย อร่อยมาก
ที่มาท้าชอบน้ำยากะทิ
So good.
เอาจริงถ้าพูดถึงคนที่เขาแบบไม่ได้เป็นคนไทย แล้วก็ต้องมาเจอผักเป็นตอๆอย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนเรานั่งใบไม้อยู่นะ เอาดีๆ And this one อันนี้อะไรนะน้ำพริก
น้ำพริก
อ๋ออันนี้น้ำพริก อ๋อ อันนี้จะหวานหวาน
ข้างในปลาเหมือนเอามาหมัก
Tastes like strawberries.
What?
โทษนะคะ ขนมจีนน้ำยาสตรอเบอรี่ พอมันพูดก็เริ่มรู้สึกใช่นิดหน่อยเหมือนกัน มันมีความแบบเปรี้ยวหวาน
นัวๆหัวหัดไหม
เออแต่มันแบบมีความ fruity บางอย่างนิดนึงอะ So it's a pass.
Yeah. It's a pass, yeah. I think like that's a 7, that's a 10.
Oh.
I really like this. And that one is like a 5, 4, 4?
Okay.
I think a 4, yeah.
Cool. But that's the beauty of ขนมจีนไง because you just like go there and then pick a bit of
Yeah.
everything and choose the one that you like, like not choose the one that you don't like.
Mm. I like it better than just like having your own food. Like in a lot of European cultures, you have just like your own plate.
สรุปว่าแกงไตปลารอดนะคะ กับน้องฝรั่งคนนี้ รบกวนพี่เว็บไซต์คนนั้น ไม่รู้ว่าคือคนไหน แต่ว่าไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่คิดว่าแกงไตปลาแย่จะต้องเฉลยให้นางรู้อย่างว่าแกงไตปลาคืออะไร It's made of like fish preserved
คินชานาเต็งเน่งเน่งเน่ง
มันเป็นการถนอมอาหารแบบหนึ่ง เอากระเพาะของปลามาหมักกับเกลือ That's why it's salty.
Because it needs to be preserved. Maybe you deserve that place <laughs> after all.
ฉันว่าฝรั่งอะถ้าได้กินรสชาติเฉยๆอะก็จะแบบเฮ้ยอร่อย แต่พอรู้ว่าแม่งคืออะไรทำมาจากอะไรเผลอๆอีนั่นฉันพยายามไปดูนะเว้ยว่าเหตุผลอะไรทำไมมันถึง rank ว่าไม่ดี มึงก็แค่อธิบายว่ามันคือแกงที่ทำมาจากอะไร แต่มันไม่บอกว่าไม่ดียังไง กินค่ะ อร่อยค่ะ let's go นะคะ เดี๋ยวป้ายหน้าเจอกันที่ไก่ทอดหาดใหญ่จ้า How much do you think it is? Three curry base, three noodles, three Coke, and unlimited toppings.
30 quid?
เฉลย
240
4, 5 quid.
5 quid?
Yeah.
The whole table.
Yeah.
Huh? <laughs>
<laughs> That's what you get when you go local. Yeah.
กินกันไม่หยุดคุณนะ We still keep eating till the sunset already. มาหาดใหญ่ทั้งทีต้องให้สาวฝรั่งของเราได้ลองกินสิ่งนี้ทุกคนก็คือไก่ทอดหาดใหญ่นั่นเอง It's the menu that has the name หาดใหญ่ on, so it's หาดใหญ่
Oh!
fried chicken.
No way. Okay.
So it's something that like I think I must take you to eat. And
What's so special about the chicken? Is it like the spices or?
it's like the coat, the batter, like the generic generalization is that it comes with fried shallot. แล้ววันนี้นะคะ พาน้องสาวเรามาทานที่ร้านไก่ทอดซอฟียา ซึ่งเขายังเปิดอยู่ ฉันต้องลุ้นในทุกครั้งว่าแบบฉันจะได้เจอร้านนี้ที่เปิดไหม หรือร้านนี้จะปิดใส่หรืออะไร แต่วันนี้เขาเปิดค่ะ ปกติต้องกินอะไรยังไงอะ
I recommend this part if you have space left.
นี่ค่ะมันเป็นน่องติดสะโพก
อ๋อน่องที่มาพร้อม
ไอ้น้องติดสะโพก
ใช่
สะโพก
ชิ้นเดียวก็คือได้ทั้งน่องแล้วก็สะโพก
ชิ้นเดียวก็คืออิ่มถึงวันพรุ่งนี้ น้องสาวชาวเน็ต น้องสาวฝรั่งเรางงละ
น้องติดสะโพกหนึ่งค่ะ หนังไก่หนึ่ง
Chicken, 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 chicken.
โอเค มันแบบ so juicy. You can use your hand to like just tear some of the thingy out. Yeah, get some skins on, baby. You're not used to eating things with hands, do you?
Nope, I am not. <laughs>
<laughs> นี่ and this is how like you do it. Youจิ้ม it in here, make a little sushi. <laughs> Yeah.
Wait, why is eating with hands so weird?
<laughs>
It smells great.
Yeah.
Mmm.
Huh?
Mmm. Alone.
หาดใหญ่ fried chicken
Mm-hmm.
with hands <laughs> on the side of the street ข้างทางกับขยะนับล้าน ที่เมืองหาดใหญ่
What? What an experience. <laughs> It's honestly amazing.
Yeah.
I was confused, like, what's so special about fried chicken?
Yeah.
But I understand.
Oh.
It's a very unique taste. The shallots make it so much different.
Yeah.
It's so good.
How much would you rate it out of 10?
10.
อีกเอาไป 10 คะแนนเต็ม
And then 9. I don't like chicken on bone. I don't eat chicken on bone. But this chicken on bone is great. I honestly love it.
ก็คือให้10เต็มไปเลยจ้า พร้อมเป็นเขยคนสงขลาดีนะอีกนิดนึงถ้าไปจับนมนางเงือกด้วยอะ
Damn it!
เลิศเกินหน่อยขอชิมดี
โฟกัสหน่อย อุ้ย
อุ้ย
ของแรปะ
ดี
น้องจกไม่หยุดเลยอ่ะใครแนะนำซอฟียามาเมื่อกี้นะคะในไลฟ์สำเร็จแล้วนะคะ วันนี้ได้กินเนาะ
ตับไก่ที่ถูกต้องข้าวเหนียวอร่อยข้าวเหนียวดีทุกอย่างดีดีไปหมดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ฟันแตกอ่ะมันเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ที่แบบ juicy
มันกรอบมันไม่ได้แข็ง
I think this will change my mind about chicken.
โอ้ยนี่
มาถ้า you say you full before.
I don't know what you're talking about. I never said that.
ก่อนมากินสิ่งนี้มาถ้าดูแบบลังเลว่าจะกินได้ไหมท้องไส้จะเหลือไหม เป็นอีกครั้งที่อาหารไทย ยกระดับต่อมรับรสของน้องเราไปอีกขั้นหนึ่งอะไรที่คิดว่าจะไม่ได้กินก็ได้กินในวันนี้ ไก่กะทิ
อ๋อ ซอสคือสเต๊ะเลย แล้วก็ไก่เย็น ไม่ร้อนเลย แต่อร่อย
นะคะ ตอนแรกแบบ เฮ้ยจับยังไงไก่ใช้มือกินมันจะยังไงมันเลิ่กลั่กไปหมดตอนนี้ก็คือดูท่าจับ You're turning pro the way you handle the chicken and the sticky rice.
Thank you.
You are Thai.
Oh my god.
Yeah.
It's too addictive.
กินเลยไหมมานี่มา
How can you make chicken so addictive?
อุ้ย
Like how?
So we've eaten a lot today, actually. Lots of them are like southern specialities. So what's the best?
I mean,
ให้ไก่ทอดหาดใหญ่เหรอ
it's kind of hard to compete with this. It's so good. It just makes you smile, you know? It's that kind of food.
Yeah. กินยังไม่หยุดยิ้มเลยอ่ะค่ะ Okay, so what comes second?
You know what? I did really like the yellow soup that we had.
ขนมจีนน้ำยากะทิแกงใต้เหรอ
Super good.
อีกนิดนึงคือเลียถ้วยอ่ะ ก็น่าจะชอบจริงอ่ะฉันว่าถ้วยนั้นก็คือที่จัดการหมดเลยอ่ะ ไม่กล้าแย่งกินเลยอ่ะ Is that number three?
I think it's gonna be the ice cream.
โอ้
So shocked.
ไอศกรีมไข่ครอบ
ไข่แข็ง
ไข่แข็งไก่ทอดหาดใหญ่ ชนะไปในแมตช์หาดใหญ่นี้ ทริปของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะมีอาหารใต้เมนูอื่นๆ เพิ่มเติมที่ให้มาท่าได้มาลองอีก That's it for today นะคะทุกคนขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้เนาะขอบคุณ
เราต้อง
La Roche ด้วยที่มาเป็นสปอนเซอร์ใจดีให้กับเราอีกแล้วเสมอมานะคะ La Roche-Posay Mela B3 Serum เซรั่มลดเลือนจุดด่างดำตัวตึงตัวใหม่ด้วยเทคโนโลยีแบบใหม่แบบสับของ
นะ
La Roche-Posay นะคะซื้อกันได้นะคะ
ค่ะ
ที่ Boots Watsons ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าจะช็อปออนไลน์ก็ได้เนาะตามร้านขายยาตามโรงพยาบาลก็หาซื้อได้เหมือนกันนะคะ แบรนด์ดีๆ เพื่อสกินแคร์ดีๆ ของเรา วันนี้ตัวไปนั่งกิน ตอนนี้ไม่น่าเหลือให้ฉันละเหลือแต่กระดูกแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye คือกูขับมาพอกูพูด bye ปุ๊บน้องแม่งลงไปจกต่อเลย